ค่ะก็คลิปนี้มาดูตัวอย่างต่อนะคะ ก็คลิปที่แล้วมันตัดไปนะครูยังอัดไม่เสร็จก็มาอัดต่อคลิปนี้นะคะ ตัวอย่างอีกสองตัวอย่างก็จบหัวข้อนี้นะคะ เป็นการหาพื้นที่นะคะ ภายในเส้นโค้งอ่ะในรูปนี้เขาต้องการพื้นที่ที่ครูแรงเงาให้เห็นเนี่ยเป็นพื้นที่ภายในส่วนของกราฟไม่มีลูป แล้วก็อยู่ภายนอกวงกลม วงกลมคือวงนี้นะคะ ก็คือได้พื้นที่สีเหลืองนี้ เราเห็นว่าขอบเขตที่เราเห็นว่าเป็นรอยตัดของกราฟเนี่ยจะเป็นอยู่เส้นสองเส้นนี้ โดยที่อันนี้มันเป็นดีกรี แต่ว่ามันคิดเป็นเรเดียนมันจะเป็น สิบเอ็ด พายส่วนหกนะคะ แต่ถ้าเป็น สองร้อยสิบ ก็คือ เจ็ด พายส่วนหกเนาะ อ่ะ เราก็ มาดูต่อว่า เอ๊ะ ถ้าเราลองใส่สูตรเนี่ย เราก็ต้องทำเส้นออกจากจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหมพุ่งเข้าสู่รูปของเราเนี่ย เราจะเห็นว่ารูปของเราเนี่ย ไอจุดด้านในเนี่ยจะเป็นจุดที่มันอยู่บนวงกลมนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าเส้นจะอยู่ตรงไหนนะคะ ส่วนจุดด้านนอกจะเป็นจุดที่มันอยู่บนกราฟที่ไม่มีลูปก็คือเส้นด้านนอกหมดเลย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ต้องแบ่งส่วนอินทิเกรตครูก็ใส่ได้เป็นตัวนี้เลย a จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองอินทิเกรตรัศมีนอกคือจุดนี้มันอยู่บนกราฟชื่อนี้ก็ลอกมานะคะเป็นสามบวกสองไซน์เซตาทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย สองกำลังสอง d เซตาใช่ไหมคะ ส่วนขอบเขตการอินทิเกรตนะ พูดอีกทีนึงเนาะ เราจะต้องอินทิเกรตแบบทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ แล้วก็จากน้อยไปมาก ถ้าใครเห็นทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ เราใส่เป็น สิบเอ็ด พายส่วนหกถึง เจ็ด พายส่วนหกแบบนี้ ผิด เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่จากน้อยไปมาก ใช่ไหมคะ นั่นคือตัวแรกตัวเนี้ย เราจะต้องอ่านในทิศทางลงแบบนี้ตามเข็มนาฬิกา มันอ่านได้เป็นลบพายส่วนหกนั่นเองนะคะ ครูก็เลยต้องเขียนตรงนี้เป็นลบพายส่วนหก ถึง เจ็ด พายส่วนหกนะคะ อ่ะ หรือ ข้อนี้ใครอยากจะคิดอีกแบบก็ได้นะคะ ได้สองแบบ คิดเป็นแบบสมมาตร คิดเป็น a เท่ากับ พื้นที่เราคิดเป็นพื้นที่สีม่วงก่อน ด้านนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองอินทิเกรตลบพายส่วนหกใช่ไหม ถึงพายส่วนสองก่อนก็ได้ แล้วก็สามบวกด้วยสองไซน์เซตากำลังสองลบ สองกำลังสอง d เซตาแล้วอยากได้ทั้งหมดครูก็ต้องเป็นสองเท่า ถูกไหมก็คูณสองเข้าไป ก็จะมีชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ หรืออาจจะคิดเป็นแบบเอ้ยไม่อยากแทนค่าเป็นมุมติดลบเงี้ยทำยังไงก็อีกอันนึงก็ได้อ่าอีกอันนึงนะคะ ก็อาจจะเป็น หรือ a เท่ากับหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต ตั้งแต่ไหนถึงไหนครูขอเป็นด้านซ้ายก็ได้นะคะ ครูจะ integrate ตัวเนี้ย สีแดงเนี่ย คือตั้งแต่พายส่วนสองถึงเจ็ดพายส่วนหกก็ได้ เหตุผลเพราะว่าครูไม่อยากที่จะแทนค่าที่มัน เอ่อเขาเรียกอะไร มุมติดลบนะคะ ครูก็ถึงนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่เรา สามอันนี้คำตอบเท่ากันหมดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้อยากได้สองเท่าก็ใส่สองไว้ก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นรูปด้านซ้ายตัวนี้นะคะ ที่ครูวงตรงนี้ ตรงนี้คำตอบต้องเท่ากันทั้งหมด คำตอบเท่ากันหมดเลยนะคะ โดยที่ถ้าใครไปฝึก integrate ถ้าใครไปฝึก integrate ตัวนี้อ่ะครูจะกระจายให้ดูตัวนี้เนาะ ตัวนี้ถ้าครูกระจายให้ดู มันจะกลายเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสอง ลบสี่ มันจะกลายเป็นห้า บวกด้วยสิบสองไซน์เซตาบวกด้วยไซน์กำลังสองเซตาซึ่งเทคนิคการ integrate ตัวนี้คล้ายคล้ายกับที่ครูทำให้ดูเพียงแต่ต่างกันตรงไหนบ้างก็คือ ตรงนี้มันจะ integrate ได้ห้าเซตาตรงนี้ได้เป็นลบสิบสอง cos เซตาแต่ตัวนี้ค่ะไซน์กำลังสองเซตาทุกคนจะต้องไปใช้สูตรตรงนี้ที่ครูเขียนให้ดูตรงหน้านี้นะคะ เพราะมันเป็นสูตรของไซน์กำลังสองถูกไหมเท่ากับตัวนี้แล้วเรา integrate ตัวนี้ได้นะก็คือไซน์กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองวงเล็บหนึ่งลบ cos สองเซตานะคะอ่าเพราะฉะนั้นไอ้สูตรนี้ไฮไลท์ไว้เลย ถ้าเจอไซน์กำลังสองกับ cos กำลังสองจะต้องแปลงมาเป็นแบบนี้ แล้วค่อย integrate อ่าทุกคนก็ไปฝึก integrate ดูก็ได้นะคะ ว่าได้อะไรเนาะซึ่งเดี๋ยวครูดูแป๊บนึงนะคะงั้นถ้าใครไปลอง integrate ข้อนี้นะคะครูจะเขียนคำตอบไว้ให้แล้วกันนะคะสักครู่นะคะ คำตอบที่ได้ของข้อนี้นะคะ ลองไปดูนะคะ ก็จะได้มีค่าเป็น มันจะดูวุ่นวายมากเลยแป๊บนึงนะ มันจะได้มีค่าเป็น สาม วงเล็บ หนึ่ง สี่ ห้า หก พาย บวกด้วย หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า รูทสาม นะคะ ส่วนด้วย หกสิบสี่ อ่ะ อันนี้ก็ได้คำตอบมา ซึ่งครูไม่ integrate นะคะ เพราะว่าถ้าข้ออย่างนี้ครูคิดว่าเขาคงไม่ได้ให้ integrate ถึงคำตอบ หรือไม่ก็ อ่า มัน มันอาจจะ integrate ถึงคำตอบ แต่ว่ามุมมันจะอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะให้รูปแค่นี้พอ อย่างนี้เป็นต้น มุมมันก็จะหาง่ายขึ้นนะคะ แทนค่าไป อย่างนี้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเราไป integrate ตัวนี้นะคะ ไป integrate ตัวนี้มา แล้วแทนค่าขอบเป็นตัวนี้ ใช่ไหม หรือใครอยากจะแทนค่าขอบแบบนี้ก็ได้ ก็ใส่สูตรนะคะ ใส่สูตรนี้ หรือเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ คำตอบเท่ากันนะคะ คำตอบเท่ากัน อ่ะ จากนั้นข้อที่สิบเจ็ดนะคะ เขาบอกว่าอยากจะหาพื้นที่ของบริเวณส่วนภายใน lemniscate กับภายนอก ก็คือเป็นแบบนี้ ขอบเขตเนี่ยมันเห็นชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเราอยากหาขอบเขตเองทุกคนต้องแก้สมการเนาะ อ่ะ สมมุติครูให้แค่ตรงนี้พอ ตรงนี้จะเป็นพายส่วนด้วย หก อันนี้จะเป็น สิบเอ็ด พายส่วนหกนะคะ ถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าพายส่วนหกกับ สิบเอ็ด พายส่วนหกมาจากไหน ครูก็บอกแล้วว่าสองอันนี้ต้องแก้สมการกัน ถูกไหม อันนี้เป็น r เดียวกันนะคะ อันนี้เป็น r นี่ r กำลังสอง ฉะนั้นถ้าอยากจะทำให้มันเท่ากันต้องยกกำลังสองด้วย ฉะนั้นครูก็ได้ r กำลังสองเท่ากันละ ครูก็เลยนำค่าด้านขวามันมาเท่ากัน ก็จะกลายเป็น cos สองเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสอง สองส่วนสี่ก็คือหนึ่งส่วนสองเนาะ ฉะนั้นสองเซตาจะมีค่าเท่ากับหลายครั้งแล้วเนาะ มันหักนิ้วนางลงมาได้เป็นพายส่วนสามใช่ไหมคะ คอสมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ตรงนี้พายส่วนสาม ตรงนี้จะกลายเป็นห้าพายส่วนสามอยู่ตรงนี้ งั้นตรงนี้ครูได้เป็นห้าพายส่วนสามอีกอันหนึ่ง งั้นเซตาจะเท่ากับพายส่วนหก แล้วก็เป็น เอ่อ ห้าพายส่วนหก ซึ่งห้าพายส่วนหกของเรา อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้าพายส่วนสามนะขอโทษ มันต้องเป็นมุมเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ อืม cos เราอยากได้ cos ที่เป็นบวก อ่ะถูกละครูทำถูกแล้วนะคะเมื่อกี้ห้าพายส่วนสาม เพราะว่าถ้ามันบวกอีกพายส่วนสามมันจะกลายเป็นสองพายอ่ะ แล้วพอหารได้เป็นห้าพายส่วนหกซึ่งซึ่งเส้นนี้ค่ะถ้าเราสร้างเส้นต่อมาตรงนี้มันจะกลายเป็นห้าพายส่วนหก ตรงข้ามมันก็เลยได้เป็นสิบเอ็ดพายส่วนหกอย่างที่ครูทำนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เลยได้ค่าที่เราต้องการแบบนี้โอเคไหม อ่ะจากนั้นมาถ้าเราอยากจะ integrate หาคำตอบ สีเหลืองนี้ ครูก็จะได้ a เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง integrate ทำแท่งใช่ไหมคะทำแท่งพุ่งออกมาจากรูปก่อน เพราะฉะนั้นจะได้จุดในกับจุดนอก จุดด้านในเนี่ยมันจะเป็นวงกลมทั้งหมดจุดด้านนอกก็จะเป็น lemniscate ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องแบ่งส่วน integrate นะคะรัศมีนอกเป็น lemniscate แต่ว่ามันเป็น r กำลังสองเรียบร้อยแล้วตรงนี้เราเลยไม่ต้องยกกำลังสองอันนี้ star ไว้นะคะอย่าให้โจทย์หลอกนะคะ มันยกกำลังสองเรียบร้อยแล้วนะคะครูใส่ไว้เลย ลบด้วยไอตัวในคือวงกลมตัวนี้มันเป็น r เฉยๆต้องเอามายกกำลังสองด้วยแบบนี้นะคะอันนี้ต้องเอามายกกำลังสองต้องอย่าลืมอ่ะจากนั้นมาขอบเขตเหมือนเดิมตัวนี้เราจะ integrate เนี่ยเราต้องอ่านอีกอันนึงเป็นลบพายส่วนหก ที่มาก็เหมือนเดิมนะคะต้อง integrate จากน้อยไปมากก็เลยได้แบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือคำตอบ ได้สูตรของเรานะคะหรือครูหาครึ่งเดียว ครูหาตั้งแต่ศูนย์ถึงพายส่วนหกก็ได้แล้วค่อยคูณสองนะคะฉะนั้น a จะเท่ากับหนึ่งส่วนสอง integrate สี่ cos สองเซตาลบ root สองกำลังสอง d เซตาเนี่ยขอบเขตตั้งแต่ ศูนย์ถึงพายส่วนหกก็ได้แล้วค่อยมายกกำลังสองอยากได้สองเท่าก็ยกกำลังสองไปนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ค่าเท่ากันอ่ะอย่างเช่นข้อนี้ครูคูณสองเข้าไปมันตัดได้มันเลยเหลือเป็นศูนย์ถึงพายส่วนหก สี่ cos สองเซตาลบสอง d เซตา ข้อนี้ integrate ง่ายนะคะไม่ยากได้เป็นสี่ไซน์สองเซตาส่วนสองเพราะว่าอันนี้มันคือ cos u ใช่ไหมคะ เราต้อง integrate โดยใช้ตัวแปร u อ่ะก็เลยได้เป็นไซน์สองเซตาส่วนสอง ลบด้วยสองเซตา ขอบเขตนะคะก็คือศูนย์ถึงพายส่วนหก อ่ะตัวนี้ตัดกัน ฉะนั้นมีค่าเท่ากับ สองไซน์สองเซตาลบสองเซตาขอบเขตเป็นศูนย์ถึงพายส่วนหก แทนค่าพายส่วนหกไปนะคะมันเลยได้เป็นสองไซน์พายส่วนหกคูณสองได้เป็นพายส่วนสาม ลบด้วยสองคูณพายส่วนหกได้เป็นพายส่วนสาม ถ้าเราแทนค่าศูนย์เข้าไปที่นี่ ไซน์ศูนย์ได้ศูนย์เซตาเท่ากับศูนย์ก็ได้ศูนย์ครูไม่เขียนเลยก็ได้นะคะครูก็คำนวณแค่ตัวนี้พอนะคะ ฉะนั้นมีค่าเท่ากับสองไซน์พายส่วนสามก็มีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสองลบพายส่วนสาม ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบเป็นรูทสามลบด้วยพายส่วนสามก็คือคำตอบนะคะอันนี้คือคำตอบของข้อนี้ ในข้อสอบถ้าเรา integrate ง่ายๆอย่างเช่นข้อนี้เขาอาจจะถามถึงคำตอบก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ฝึก integrate ด้วยนะแต่ละข้อเนาะหนึ่งสูตรต้องถูกก่อนเราต้องได้สูตรที่ถูกต้องก่อนว่า a ควรจะเท่ากับอะไรจะคิดเป็นแบบ เท่าเดียวหรือจะเป็นสองเท่าหรืออาจจะเป็นสามเท่าแล้วแต่ว่ารูปนั้นๆเราแบ่งกี่แบบนะคะถ้าแบ่งอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันแบ่งเป็นสองชิ้นก็คูณสองไปถ้าแบ่งเป็นสามชิ้นก็คูณสามไปนะคะ อ่ะ ก็ตัวอย่างประมาณนี้นะคะลองไปฝึกดูเนาะเรื่องพื้นที่ภายในส่วนโค้งกับ พื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะคะก็ลองฝึกดูรูปไปมาแล้วสิ่งสำคัญก็คือขอบเขต integrate ต้องใส่ให้ถูกแล้วที่เหลือไปฝึกการ integrate นะคะการ integrate ก็จะมีอยู่ไม่กี่แบบ integrate ง่ายๆหรือ integrate ที่จะต้องใช้จัดรูปแล้วพอมาเจอไซน์กำลังสองหรือ cos กำลังสองใช้สูตรมุมสองเท่าแทนค่าไปก่อนนะคะถึงจะ integrate ได้เนาะอ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบที่นี่แล้วก็สำหรับคลิปคลิปหน้าก็จะเป็น เรื่องของความยาวส่วนโค้งแล้วนะคะ